ไม่ตัก
เล้งกลับไปนั่งที่ตัวเอง
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำโทษทีหลัง เดี๋ยวเอาแป้งโป๊ะทีหลังอาเชิญต่อค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย
เล้งขอบคุณครับยัง
ผู้หาทำหก
โอเคภูผาจะต้องโดนแป้งอ่ะ
โอ้ยทำหกเหมือนกันนั่นแหละ
โดนทั้งสองคนเลยค่ะอ่ะต่อเลยค่ะ ไม่ต้องคุยนะคะเด็กๆทำสมาธิ อ่ะทำสมาธิจดจ่ออยู่กับแก้วน้ำของตัวเอง
แปะ โดน โดนแป้ง โดนแป้งสองคนเลย มันโดน เป็นวงกลมเลยอ่ะ สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเก้าเหลี่ยม
<laughs>
รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ เป็นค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 น เฮ้ยเป็นเขาเขาเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโดนแป้งทีหลังนะคนที่หน้าขาวคือคนที่ทำน้ำหกนะคะ
ห้าคน ห้าคน
จะโดนทำโทษด้วยการเอาแป้งทาหน้านะคะ คิงครับ คิงลืมอะไรหรือเปล่า เตชินทำโทษเลยค่ะ เอาโอเค ขอบคุณครับ เจโอ โอเคค่ะ